นี่ยูเปตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาดูตุ๊กตา
เหมาะกับพัดมากข่าวนี้
ทำไมครับ
เพราะว่าพัดเป็นคนที่ชอบเล่นตุ๊กตาโดยเฉพาะแบบแนวแนวแอนนาเบลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่อันนี้ไม่ใช่แอนนาเบล
อันนั้นน่ากลัวไป
อันนั้นจะเป็นแนวแบบ Enchanted เจ้าหญิงวัยใสเหมาะกับพัดมากๆเลย แต่อันเนี้ยราคาแพงนะเขาบอก
ดี ครับ
สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกครั้งใน Hi So Happenings ค่ะ ในวันนี้นะคะที่มีเรื่องราวของตุ๊กตาสวยๆนะคะ จากต่างประเทศที่เรียกว่าทั้งสวยแล้วก็ทั้งหรูมากๆ มาอัปเดตกันด้วยค่ะ แต่ว่าก่อนที่จะไปถึงเรื่องราวของตุ๊กตาค่ะ มาอัปเดตเทรนด์แฟชั่นที่กำลังจะมาในช่วงซัมเมอร์นี้กันก่อนค่ะ ไปดูกันว่าสวยขนาดไหนค่ะ เข้าฤดูร้อนแล้วนะคะ หลายคนก็มักจะนึกถึงสีสันที่สดใสในช่วงซัมเมอร์กันค่ะ แต่ว่าฤดูร้อนของลาบูติกหรือว่าความรักในคอนเซปต์ Secret Garden of Sicilia ที่ถ่ายทอดทุกความรู้สึกของผู้หญิงในรูปแบบที่หรูหราแล้วก็สบายๆนะคะ งานนี้ค่ะคุณโตพัชรวัฒน์ Creative Director แห่งแบรนด์เสื้อผ้าลาบูติกก็ปิดฉากการรอคอยด้วยแฟชั่นโชว์สุดอลังการ อวดโฉมเสื้อผ้าคอลเลกชันชุด Spring Summer สองพันสิบห้า ให้เหล่าแฟชั่นนิสต้าแล้วก็คนที่รักแฟชั่นได้ชมกันแบบจุใจเลยทีเดียวค่ะ
I was a liar, I gave into the fire. I know I should have fought it, at least I'm being honest. Feel like a failure, cause I know that I failed you. I should have done you better, cause you don't wanna lie. And I know, and I know, and I know she gives you everything, but boy, I couldn't give it to you.
ความที่เป็น high brand เนี่ยเอาเข้ามา match กันหลายอย่างมันก็เกิดความลงตัวเกิดความเป็น character ของตัวเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยในสไตล์สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันก็ถูกสะท้อนออกมาให้กับเราว่า เราจะต้องทำลักษณะคอลเลคชัน spring summer ออกมายังไงให้มันมีความโดดเด่นมากขึ้นโตได้ศึกษามาแล้วก็อ่านมาแล้วรู้สึกว่าเราน่าจะตีออกมาเป็นลักษณะของแฟชั่นยังไง ให้มันมีความลึกซึ้งมากขึ้น แต่ต้องมีความสวยงามและก็มีความโดดเด่นในแฟชั่นอยู่ในคอลเลคชันอันนี้เหมือนกัน เพราะว่าโตเองจะพยายามคิดหาในเรื่องของเทคนิคต่างๆเนี่ยเอามาใช้ให้มันมีความโดดเด่นมากขึ้น ในความสวยงามณวันนี้มันมีความยากอยู่ ในคอลเลคชันของตรงนี้เหมือนกัน ทุกครั้งที่ตัวคิดออกมาค่อนข้างที่จะใช้เวลาในการคิด พอสมควรในเรื่องหา inspiration สิ่งต่างๆเนี่ยเอามาให้ได้และจบภายใน คอลเลคชันเดียวกัน เนื้อผ้าลายเส้นที่เห็นใช่ไหมฮะ เนื้อผ้าลายเส้นที่เห็นจะเป็นชุด finale ก็ตาม โตใช้ในเรื่องของเอ่อเทคนิคความเป็นกูตู ใช้โครงสร้างของกูตูเนี่ยเน้นทรง silhouette ต่างๆของของร่างกาย body เรา ไม่ว่าจะเป็นทุกคนจะเห็นว่ากระโปรงที่เป็นทรงพานออกมาเนี่ยการตีเส้นของกระโปรงเนี่ยออกมาเป็นลักษณะเป็น texture เป็นตารางเนี่ยมันคือโครงสร้างของความเป็นกูตู สิ่งเหล่านี้เนี่ยเราเอามา adapt ใช้ให้กับยุคของหญิงสาวยุคปัจจุบัน ให้มันมีความทันสมัยมากขึ้น และมีความโดดเด่นมากขึ้น โดยที่เราก็จะเอาความเป็นตรงนี้แหละ รูปทรง silhouette ตรงนี้เอาเข้ามาใช้อีกทีหนึ่งเหมือนกัน
ก็เรียกได้ว่าเป็นคอลเลกชันที่สะท้อนความเป็นซัมเมอร์นะคะ ได้อย่างเรียบหรูลงตัวแล้วก็หวานมากๆเลยด้วยค่ะ